สิ่งที่หญิงอยากจะแบ่งปันในเช้าวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่แม้ว่าเคยพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ว่ามันคือพระพรที่หญิงได้รับเสมอมาเลยจากการปฏิบัติตามพระวจนะข้อนี้ นั่นก็คือเรื่องของการที่เรามีหัวใจที่ขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราปล่อยให้หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยมันนำพาเราไปสู่การกล่าวถ้อยคำอื่นๆกล่าวถ้อยคำตามถ้อยตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้น แล้วมันทำให้เราบางครั้งพลาดจากสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราได้รับ และเราก็เอาตัวเองไปเปรียบเทียบด้วย เพราะว่าเราอยู่บนโลกที่ตอนนี้โลกทั้งใบอยู่ที่ไหนคะ ในมือถือของเรา <laughs> อยู่ในฝ่ามือของเรา เราอยากจะรู้อะไรล่ะ เกี่ยวกับที่ไหนในโลก เกี่ยวกับใคร ถ้าเกิดว่าเขาลงเอาไว้ในมือถือของเขา นั่นแปลว่าเราก็จะได้รับรู้ด้วย ว่าวันนี้เขาไปกินอะไร เขาไปเที่ยวที่ไหน เขาได้รับอะไร แล้วมันก็ทำให้เราเกิดรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจกับสิ่งที่เราไม่ได้มีเท่ากับเขา มีไม่เท่า ได้ไม่เท่า แล้วมันก็ก่อให้เกิดความรู้สึกหมองหม่นหมองใจ ทำให้เรารู้สึก เปรียบเทียบ แล้วก็ต่ำต้อยด้อยค่าตัวเองไป แล้วมันก็จะก่อให้เกิดความรู้สึกหดหู่ ท้อใจ สิ้นหวัง รู้สึกหมดกำลังใจ และเราก็รู้สึกว่าทำไมมีแต่ปัญหา ชีวิตเราไม่เห็นเหมือนกับคนอื่นเลย ชีวิตคนอื่นดูสิ วันๆหนึ่งกินเอ่ย เที่ยวเอ่ย เขาไม่เห็นต้องมีทุกข์อะไรเลย ถ้าเราปล่อยให้โลกนี้มันดึงเราลงไป และเราไม่รู้จักที่จะดึงตัวเองกลับมาอยู่บนเส้นทางของพระเจ้า อยู่ในพระวจนะของพระองค์ และทำตามที่พระองค์สอน เราจะพลาดจากหลายสิ่งหลายอย่าง พระเจ้าต้องการให้เราได้รับมากมาย แต่หนทางที่จะทำให้เราไปรับได้ นอกเหนือจากการที่เรามีความเชื่อและเดินในความรัก ส่วนสำคัญในการที่เราจะต้องปฏิบัติอยู่เสมอเลยก็คือการที่มีใจขอบคุณพระองค์ เราต้องเป็นคนที่มีใจขอบคุณพระองค์ได้อยู่เสมอ เพราะถ้าเราไม่รู้จักขอบคุณแม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อย มันจะกลายเป็นเหมือนกับ เรื่องราวที่เราเคยเล่าหลายๆครั้งนะคะว่าวันหนึ่งเราอาจจะขับรถไปจอด เห็นคนหนึ่งกำลังเดินผ่านมาเป็นเพื่อนเราพอดีเราบอกอ้าไปทางเดียวกันเดี๋ยวเราไปส่งบ้านเธอไปตรงนั้นเหมือนกัน เดี๋ยวเลี้ยวออกไปอีกทางนึง เดี๋ยวฉันแวะไปส่ง เดี๋ยวฉันค่อยยูเทิร์นกลับมาส่ง เอ่อ เดี๋ยวฉันกลับบ้านทีหลัง วันแรกที่ทำให้เขาตื่นเต้น วันที่สองเขาก็แอบมองว่าเราจะผ่านมาเวลาเดียวกันไหม และเราก็รับอีก วันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้า แต่ถ้าวันใดที่เราไปไม่ได้ เรามารับไม่ได้ ตอนแรกเขาอาจจะเริ่มคิดว่า เอ๊ะ เราทำผิดอะไรหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าเอ๊ะคนนั้นไปไหนมาไหนเขาไม่ได้รับเราหรือเปล่าแต่บังเอิญวันนั้นเรายืนคนคนนั้นยืนอยู่กลางถนนแล้วก็รออยู่และปรากฏว่าเราเองก็ขับเลยไปเพราะว่าเราต้องไปที่อื่น กลายเป็นว่าเป็นศัตรูกันเฉยเลยกลายเป็นว่าเขาเอาไปต่อว่าเฉยเลย ดังนั้น การที่คนคนหนึ่งตื่นเต้นและดีใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือว่าสิ่งใหญ่ๆที่ได้ในวันหนึ่งถ้าไม่รักษาการขอบคุณเอาไว้เสมอ มันจะกลายเป็นความเคยชินและกลายเป็นความรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งติดหนี้เราเขาน่าจะให้เราเขาทำไม่เหมือนเดิมเขาเปลี่ยนไป เหมือนกันกับเวลาพระเจ้าทรงประทานสิ่งดีๆในชีวิตของเรานะคะพระองค์ประทานให้ตอนแรกเราก็ตื่นเต้นดีใจโอ้ยวันนี้พระเจ้าประทานให้ยี่สิบบาทไม่ได้ไม่ได้คาดเลยว่าพระเจ้าจะให้ยี่สิบบาทนี้ ต่อมาพระองค์ประทานให้ห้าสิบบาทโอ้ดีใจ แต่พอได้ไปเรื่อยๆก็คิดอ้าวพระเจ้าสัปดาห์นี้ยังไม่เห็นได้เลย ทำไมพระองค์คนนั้นเขาแบบได้ตั้งสามร้อยแน่ แต่สัปดาห์นี้หนูไม่เห็นได้สักบาทเลยกลายเป็นว่าพระเจ้าติดหนี้เราเฉย กลายเป็นว่าสิ่งที่พระองค์ให้ที่ผ่านมามันไม่ดีพอ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องรักษาใจของการขอบพระคุณอยู่เสมอเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและเราทำได้โดยการที่เราลองนึกเปรียบเทียบง่ายๆก่อนนะคะ หญิงเคยนึกหลายที เป็นภาพที่จริงๆแล้วไม่ควรจะเอามาแบ่งปันใครเลยนะคะคุณลองนึกว่าคุณไปที่ห้องน้ำ และเมื่อคุณเสร็จกิจทุกอย่างและหันไปกระดาษก็ไม่มีสายชำระก็ไม่มี แล้วมีใครสักคนหนึ่งยื่นกระดาษให้แค่กระดาษยังกลายเป็นของที่คุณขอบคุณพระเจ้ามากๆได้เลย แต่สิ่งที่เราใช้ทุกๆวันแล้วมันมีอยู่ เรากลับไม่รู้สึกขอบคุณพระเจ้าจนกว่าเราจะขาดมัน และมีคนหยิบยื่นอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเราควรจะขอบคุณพระเจ้าได้เป็นประจำฝึกง่ายๆนะคะโดยการขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เรามีณปัจจุบันนี้แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยที่สุด ขอบคุณพระเจ้าสำหรับรองเท้าคู่ที่เราใส่อยู่แม้จะใส่มาหลายรอบแล้วแต่จำได้ไหมวันที่อยากได้ก็อยากได้เหลือเกินคู่นี้ พยายามหาวิธีที่จะได้มันมาแต่ทุกวันนี้นี่กลับเข้าบ้านคือแบบสะบัดอยากจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้ <laughs> แล้วก็คิดแค่ว่าแบบโอ๊ยรองเท้าเก่าๆเน่าๆใครมาชมก็แบบเฮ้ยรองเท้าสวยเก่าแล้วแหละเราไม่ขอบคุณพระเจ้าแล้วกับสิ่งที่เรามีเรากลับมองว่าแบบมันก็แค่ของเก่าอ่ะฉันไม่มีของใหม่เลยช่วงนี้ เปลี่ยนใหม่ขอบคุณพระเจ้ารองเท้าที่เรามีน้ำที่เราอาบอยู่ทุกวันคุณลองนึกดูว่าระหว่างสระผมและแชมพูกำลังเข้าตาแล้วการประปาเขาตัดน้ำพอดี วินาทีนั้นคุณจะรู้สึกว่าน้ำมันมีค่ามาก และถ้าเกิดว่าคุณอธิษฐานและน้ำมันเปิดอีก คุณจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้ำนั้น เพราะว่าคุณจะไม่ต้องอยู่ในสภาพที่แชมพูเต็มหน้า ดังนั้นขอบคุณพระองค์สำหรับปัจจุบันนี้ที่เรามีบ้านอยู่ มีน้ำให้เราใช้ มีอาหารให้เรากิน มีรองเท้าที่ป้องกันเท้าเราไม่ให้ต้องเหยียบไปกับก้อนกรวด มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่เราสวมใส่ได้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเล็กน้อยหลายๆอย่าง บางวันหญิงไม่มีอะไรทำนะคะ หญิงก็นั่ง อยู่ที่บ้าน แล้วก็นั่งขอบคุณพระเจ้าสำหรับแค่ของรอบตัว พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับกาแฟแก้วนี้ เพราะว่าตอนเปิดโบสถ์เนี่ย พระองค์ three in one ลูกยังกินไม่ได้เลย <laughs> ไม่มีตังค์พอ แต่วันนี้พระองค์อวยพรลูกสำหรับกาแฟ ขอบคุณพระองค์สำหรับตู้เย็นที่เปิดมาเนี่ย มีคนเอาของกินใส่เข้ามาเยอะแยะเลย เยอะจนบางทีกินไม่ทัน ขอบคุณพระองค์จริงๆ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราเปิดตู้เย็นแล้วเราก็จะรู้สึก มันล้นมาทุกอย่างเลย แล้วก็แบบ เอ้ย ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ ปิด <laughs> หรือผู้หญิงเปิดตู้เสื้อผ้าถล่มลงมา แล้วก็ยืน สองชั่วโมง ไม่มีอะไรจะใส่อ่ะ <laughs> เราไม่เห็นคุณค่า เราไม่ได้ขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่เรามีอยู่ตรงนั้น มันจะทำให้เราพลาดจากสิ่งอื่นๆที่พระองค์จะจัดเตรียมให้ ดังนั้นเรียนรู้นะคะ ที่จะขอบคุณพระองค์อยู่เสมอ อย่าปล่อยให้การไม่รู้จักขอบคุณ มันเปิดประตูให้กับความหดหู่ การเปรียบเทียบ การอิจฉาเข้ามาในชีวิตของเรา เพราะเราอาจจะอิจฉาใครบางคนง่ายๆเลยเพียงเพราะว่าเราขอบคุณพระเจ้าไม่เป็นกับสิ่งที่เรามี ในพระคัมภีร์สอนเรานะคะ ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้า ข้อสิบแปดนะคะ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ ไม่ได้ขอบคุณสำหรับอุบัติเหตุ ไม่ได้ขอบคุณสำหรับสิ่งเลวร้าย แต่ในทุกสถานการณ์ขอบคุณได้ ในยามที่เฉยๆ ขอบคุณพระเจ้าลูกมีทิชชู่เอาไว้ใช้ ถ้าเกิดตอนนี้ลูกอยากจะสั่งน้ำมูกลูกก็ใช้ได้ ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกมีกาแฟดื่ม ขอบคุณพระเจ้าที่ พระองค์ประทานอากาศให้กับลูก และถ้าอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ไม่ดี ขอบคุณพระเจ้า ที่ลูกมีพระองค์ที่จะนำพาลูกออกจากสถานการณ์นี้ ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกมีพระปัญญาของพระองค์ที่ช่วยลูก ขอบคุณที่ความโปรดปรานของพระองค์จะนำพาลูก และทำให้ลูกพ้นออกไปจากเรื่องราวเหล่านี้ได้ ดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณี ในเอเฟซัสบทที่ห้าข้อยี่สิบนะคะ จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาอยู่เสมอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ข้อนี้สอนให้เราถ่อมใจมากๆเพราะให้เราขอบคุณพระเจ้าคือพระบิดา ในนามของพระเยซูเราไม่กร่างเข้าไปเอง เราไม่โอ้อวดไม่อวดอ้างไม่ดึงความดีความชอบมาเป็นของเราแต่ว่าเราขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระบิดารับรู้ว่าที่มีอยู่ทุกวันนี้ มันคือพระบิดาประทานให้ผ้าพันคอเนี่ยพระเจ้าประทานให้ แหวนเงินหนึ่งวงพระเจ้าประทานให้ทุกอย่างที่มีอยู่พระเจ้าประทานให้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูเพราะเรารู้ว่าด้วยพระองค์ด้วยองค์พระเยซูเราจึงสามารถมาอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ได้เราจึงมีค่าคู่ควร ในหนึ่งพงศาวดารนะคะบทที่สิบหก หนึ่งพงศาวดารบทที่สิบหกข้อแปด จงขอบพระคุณพระยาเวห์จงร้องออกพระนามพระองค์จงประกาศบรรดากิจการของพระองค์แก่ชนชาติทั้งหลาย นี่เป็นอีกขั้นหนึ่งนะคะคือไม่เพียงแค่เราขอบคุณ เราบอกให้ทุกคนได้รู้เลยว่าที่เราขอบคุณเราขอบคุณ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะให้รู้เอาไว้เราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้สิ่งดีๆเข้ามาหรือเรามีสิ่งดีๆหรือเรามีกำลังจากการไปซื้อหาสิ่งเหล่านั้นหรือเราตื่นขึ้นมาแล้วเรามีชีวิตอยู่ต่อหายใจได้สุขภาพของเรายังดีอยู่และเราก็ต้องบอกเล่าให้กับคนอื่นๆบรรดาประชาชาติได้รู้ อย่าเขินอย่าอายพอเวลาใครมองมาอุ๊ยเธอมีรองเท้าใส่ด้วย อ๋ออืม ก็ทำงานแปลนะมันก็ได้บ้างอะเงินมันก็เข้ามาบ้างเราไม่ขอบคุณพระเจ้าให้เขาได้ยินเลยว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานความสามารถประทานงานให้พระองค์ประทานสิ่งดีๆให้บอกให้เขารู้เลยอุ๊ยขอบคุณพระเจ้า พระองค์ประทานความสามารถให้ฉันและประทานงานให้ฉันฉันก็เลยสามารถทำงานตรงนี้แล้วก็เจียดเงินไปซื้อรองเท้าได้ขอบคุณที่พระเจ้าทรงเข้ามาในชีวิตและทรงทำให้ฉันได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ ให้เราเป็นคนที่มีใจซาบซึ้งและขอบคุณพระองค์อยู่เสมอและเราจะได้รับสิ่งดีๆต่างๆมากมายและคนอื่นๆเขาจะได้พึ่งพาพระเจ้าด้วยเขาจะได้รู้และมันจะเป็นการสอนเราให้เป็นบุคคลที่ถ่อมใจ ไม่โอ้อวดว่ามันเป็นเพราะตัวฉันเองบังเอิญฉันเกิดมาแบบดีพร้อมเองถ้าไม่ใช่ด้วยพระองค์เราไม่ได้อย่างนี้หรอกนะคะ ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบหก ข้อหนึ่งถึงข้อสามนะคะ อ๋อหญิงเปิดอีกฉบับการแปลหนึ่งโอเคจงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงพระคุณเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าผู้เหนือพระทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงโมทนาขอบพระคุณถวายแด่พระองค์ผู้เป็นเจ้าเหนือเจ้าทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ อยากจะให้ย้อนกลับไปดูนะคะที่บ้านเองในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบหก เพราะว่าจะเป็นการสอนให้เรารู้เลยว่าการขอบคุณพระเจ้าและสิ่งดีๆต่างๆที่เราได้รับมานั้นมันเป็นเพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ ไม่ว่าอันตรายอะไรก็ไม่สามารถที่จะเข้ามา พรากชีวิตของเราออกไปจากความรักของพระองค์ได้และพระองค์จะให้ความรักของพระองค์นั้นช่วยเราเอาไว้ให้มั่นเพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์จะดำรงอยู่เป็นนิจและเรามีใจเมตตาและเรามีใจขอบพระคุณพระองค์อยู่เสมอที่จะ ให้พระองค์ได้รับรู้และให้คนต่างๆได้รับรู้ว่าชีวิตของเราทั้งหมดนี้ ซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์และเมื่อเราเป็นคนที่ขอบคุณอยู่เสมอคุณจะห่างไกลจากคำว่าโรคซึมเศร้า หดหู่ ไบโพล่าโรค อะไรต่างๆหรือการขัดสน เพราะว่าเมื่อเราขอบคุณเป็นประจำเราจะยิ่งได้มากยิ่งขึ้นคำว่าขอบคุณกับคำว่าพระคุณมันมีรากศัพท์มาจากคำเดียวกันนะคะดังนั้นเมื่อเราขอบพระคุณเราก็จะได้รับพระคุณและพระคุณคือสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรามากมายในหลายๆด้านผ่านทางทั้ง การสอนความรักทรัพย์สิ่งของความช่วยเหลือสติปัญญาหรือต่างๆนานาประการทั้งหมดเป็นพระคุณของพระเจ้าที่มอบให้กับชีวิตของเราและเมื่อเราขอบพระคุณพระคุณนั้นก็จะบริบูรณ์มากยิ่งขึ้นในชีวิตของเราและสุดท้ายนะคะการขอบพระคุณสามารถทำได้อีกอย่างหนึ่งผ่านทางการที่เราหยิบยื่นและแบ่งปันออกไปในสิ่งที่เรามีเพราะเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ประทานให้และขอบคุณที่ทรงใช้เราเป็นตัวกลางเป็นช่องทางที่จะนำพระพรส่งต่อไปให้กับคนอื่นดังนั้นเมื่อเราแบ่งปันเราหยิบยื่นเราทำในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าจะได้รับการถวายพระเกียรติในชีวิตของเราและพระเจ้าก็รู้ว่าพระองค์ทรงวางใจที่จะใช้งานเราได้เราเป็นภาชนะที่พระองค์ต้องสามารถที่จะนำสิ่งดีๆไปหยิบยื่นให้กับคนอื่นได้เมื่อเราพร้อมให้พระองค์ใช้พระองค์ก็จะยิ่งเทให้กับเรามากยิ่งขึ้นเราจะมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นพระเจ้าจะได้รับการถวายพระเกียรติมากยิ่งขึ้นและคนอีกมากมายที่เรานึกไม่ถึงก็จะร่วมสรรเสริญพระเจ้าไปด้วยกันกับเราให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงมีวิธีง่ายดายที่จะทำให้เราหลุดออกจากความอิจฉาริษยาความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจการเปรียบเทียบความหดหู่ความเศร้า พระองค์สอนให้เราได้รู้จักขอบคุณพระองค์อยู่เสมอ และเมื่อเรามองไปสิ่งรอบตัวเราเราก็สามารถที่จะขอบคุณพระองค์ได้ในทุกๆเรื่องความสามารถที่เรามีลมหายใจที่เรามีเรามีชีวิตอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เรามีพระองค์อยู่ในชีวิตของเราเรามีพระเจ้าที่ห่วงใยเราและปกปักรักษาเราในยามที่เราหลับและพระองค์ทรงรอคอยที่เราจะตื่นขึ้นมาและพร้อมเดินไปด้วยกันกับพระองค์เราขอบคุณที่พระองค์ทรงช่วยเราเอาไว้มั่นด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ขอบคุณที่ในทุกก้าวย่างพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างและทรงนำพาเราไป ขอบคุณที่พระองค์ทรงประทานพระพรนานาประการให้กับชีวิตของพวกเราทุกๆคน และพระองค์ทรงเห็นคุณค่าในเรา และใช้เราเป็นช่องทางที่จะนำเอาความดีของพระองค์ออกไปแตะต้อง ออกไปหยิบยื่นแบ่งปันให้กับคนอีกมากมาย ขอพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่ได้รับการถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญในชีวิตของเรา ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน เอเมน